สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ปีกับไอทอมนะคะกำลังเดินทางไปจะไปเก็บ coconut ค่ะ ใช่ไหม
No,
อ๋อไม่ใช่ chestnut ค่ะ
well, we're looking for them, but I can't see any.
กำลังกำลังพากันยางไปเบิ่งนะคะยางยางหากันอยู่เนาะแต่หาพันเจอค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้ปีก็อยู่วัด เดินผ่านวัดเบิ่งโอ้ยมื่อนี้ไปเฮ็ดวีซ่ามาค่ะทุกคนจ๋าไปถ่ายรูปมาแต่ว่าสิวนี่ขึ้นมาแบบปุ๊บโอ้ยตายตายตายกำลังแนมหากันอยู่นะคะว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะเพราะว่ายาบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้แต่ยางมาสักพักแล้วว่าท่านเห็นเลยเนาะไปวิวข้างล่างมันนี่บ่มีแดดเลยค่ะทุกคนจ๋ามันนี่บ่มีแดดเลย เป็นอย่างที่แบบว่าทั้งลมทั้งแบบทั้งฝนเนาะอากาศตอนนี้ประมาณสิบสี่สิบสามองศา
I can't see them.
มีไหม
No.
นี่กำลังยางกลับนะคะทุกคนจ๋ากะหายังหาต้นไม้บ่พอประมาณนี้นะคะเนาะเห็นบอด้านหลังนี้อันนี้ถ้าสมมติเป็นบ้านเฮาเขาก็เป็นคือจังเกิดอย่างเกิดกุฏิไม่บอกเป็นกุฏิกุฏิของพระเนาะเกิดอย่างล่ะนี่ก็จำบ่ได้ว่าเอิ้นหยังโอ้ยเมื่อยค่ะทุกคนจ้าเมื่อยเมื่อยแจ้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เด้อค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้บ่มีแดดเลยเนาะก็สิบ้านเฮาก็เอิ้นมืดฟ้ามัวดินเนาะจ้ะเมื่อยเด้อเสียงสิคือมาเมื่อยเด้อย่างหลายนี่บรรยากาศรอบ Pattaya เนาะมันบ่ได้เป็นตาย้านคือบ้านเฮาค่ะ ทุกคนจ้าเบิ่งเก่าๆทั้งนั้นเลย ทุกคนได้ยินเสียงลมบ่จ้ะเสียงลมลมแรงโอ้ยเพิ่นน่ะ
No.
ข้ามถนนกันนะหนาวหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ มาหาซื้อของเนาะ You want to buy some broccoli?
Um,
Broccoli เอาไหม
um,
เอาไม่เอา
I not really. I
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋ามานี่ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะหมู่ว่านนี่ยางไปหาต้นอันนี้มาเนาะแต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ก็เลยล่อให้แม่ยาพามาเก็บเนาะมานี่ก็มาเจอแล้วค่ะเดี๋ยวพี่จะให้เบิ่งเด้อนี่ค่ะทุกคนจ้านี่นี่คือลูกนี่ที่รัก this one really big เบิ้งให้เบิ้งนี่ต้องถือต้องใส่อันคืออันอย่างล่ะ ใส่ถุงมือเนาะทุกคนจ๋าแซ่บด้วยนี่โอ้ยนั่นใส่ถุงมือกับหยิบบ่ค่อยได้อ้ายร้อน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 ไปแล้วไปแล้วนี่ เต็มเลยค่ะทุกคนจ๋าเบิ้งว่านั่นแซ่บแซ่บได้นี่ เบิ้งอันนี้ที่มันมันหล่นลงมาแล้วเนาะถึงเวลาได้กินแล้วเนาะจ้ะคนเก็บประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่แต่บีสิเก็บนำพื้นนำแต่ว่า พามาเบิ่งในต้นก่อน เต็มเลย เห็นป่ะนี่ อันนี้คือต้นมันนะคะทุกคนจ๋าต้นมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ เนียมอุ้ย เต็มอันยะเลย นั่นก็คือยา ไอทอมกับยา <laughs> นางเก็บเยอะชอบมากินเนาะ แซ่บๆค่ะ แต่บีเก็บก่อนเด้อ
Yeah, they're just right. We've actually got it at the perfect time. Literally, they're just falling off the trees. Perfect.
ทุกคนค่ะพี่ใส่เบิ่งในถุงของบีเนาะ อันนี้นะคะ นี่คือว่าที่ว่าเก็บมาได้แล้วเนาะ โอ้เยอะมาก หนาวก็หนาวเดี๋ยววันนี้ลมก็แห้งค่ะทุกคนจ๋า เบิ่งมัน สมมติว่าตอนที่ว่าเฮา ปีตอนที่บีเพิ่งมาเนาะลมมันแห้งลมมันก็สิพัดเนาะจ้ะแล้วหน่วยอันเนี้ยมันก็สิหล่นลงมา จังซี่เนาะเห็นบ่ สีบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีแดดเนาะ ใส่เบิ่งเด้อ นี่ แซ่บค่ะ อันนี้บ่ได้ว่า ตอนแรก ตอนแรกว่าสิกะว่าสิเฮ็ดคลิปเมื่อวานแต่ว่า อันจั่งใดล่ะ หาต้นบ่เจอเนาะ มื้อนี้บ่ได้บ่ได้เตรียมพร้อมว่าสิเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะแต่ว่า พอดีเลย หลายแฮงค่ะทุกคนจ๋าเบิ่ง โอ้ เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะไอ้ทอมมาเก็บ ไอ้ทอมเก็บทั้ง อันทั้งต้นมาเลยเนาะไปเบิ่งกัน เบิ่งนี่ทุกคนจ๋า เห็นบ่ นี่ เปลือกมันหนามหนามเนี่ยเจ็บแห้งเลยจ้ะ ไปที่รักแค่สิ อ้าว ไอ้ทอมมาแห้งมากิน มันก็สิมีพวกกระ
Careful, darling. Some people are buried just here.
Okay, yeah. โอ้ sorry. <laughs> ไอ้ทอมว่าระวังหามยางไปตรงนั้นว่าคน อันหมองเขาฝังคนตายว่าซั่น เฮ้ยตกใจ นี่นี่ค่ะ หลายปะให้เบิ่งเด้โอ้ยหลายแฮงค่ะทุกคนจ๋านี่นั่งกินไปสองสามชั่วโมงได้เลยวิสัยเบิ่งตรงนี้ทุกคนจ๋า
Ooh. You know,
ตอนแรกว่าจะพากันกลับบ้านแล้ว
you've got to get the ones that are.
อ่ะให้ทอมบอกเราเพชรหล่นตรงใหญ่เลยตอนแรกว่าจะพากันกลับบ้านแต่ว่า
Uh...
อันหน่วยมันเป็นตะแสบอะนะเบิ่งทุกคนจ๋าโอ้ยเต็มเลยเฮ้ยดกคักแต่ว่าสิเก็บไว้แค่นี้พอเนาะเพราะว่าเพื่อคนอื่นเข้ามากินน้ำเราจ้ะไม่ทอมเตรียมถุงมือไว้แบบมืออาชีพเลยนะคะ like professional นะคะเนี่ยนี่หน่วยใหญ่ๆหน่วยอวบๆค่ะทุกคนจ๋ามันพอลมมากสิเนาะปากมันอาแบบนี้พอมันลมมาสิมันก็หล่นลงเองเนาะจ้ะนี่มึงเก็บอู้นั่น
Oh.
หล่นหล่นหล่นนี่สดๆเลยนะคะ สดๆจากต้นเลยค่ะซื้อมาเมื่อวานนี้ไปซื้อของอ่าของจีนเนาะจ้ะอ่าบิ๊กบิ๊กเมื่อวานนี้ไปซื้อของจีนมาเนาะอันหน่วยใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่ามันแห้งข้างในเนาะค่ะมันบ่สด แต่ว่าอันนี้ก็สิเป็นแบบ มีความสดกว่าอยู่นะจ๊ะนี่ระวังน้ำน้ำเจ็บเจ็บเด้เจ็บแห้งเนาะนะน้ำเปลือกนี่เปลือกมีแต่น้ำนี่แหละค่ะของแสบของแสบหากินยากเนาะน่าจะถึงน้ำปากมั้งดึงบ่ออก นี่เดี๋ยวประมาณสองกิโลเนาะทุกคนจ๋ามันหนักเด้นี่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 ดึงหางออกมาเลยจ้ะทุกคนจ๋าเยอะมากมากเด็กแล้วเด็กแล้วนี่
Be careful to that.
เห็นไหม
Anymore.
สภาพกับเป็นประมาณนี้จ้ะทุกคนจ๋าบ่ได้เตรียมพร้อมอย่างออกมาหนากะเพิ่งจะอาบน้ำแล้วกะสิกลับบ้านแล้วนะคะหนาวลมแห้งอันนี้เป็นสุสานข้างหลังนี่เป็นสุสานแล้วจ้ะเอากลับกลับบ้านกันนี่ได้แล้วค่ะปิดประตูใส่กันเฉยแล้วโอ้ยประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้ามันนี่กับเขาแค่นี้ก่อนแต่ว่าถ้ากินหมดแล้วก็สมมติมาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะทุกคนจ๋านี่ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่ในตำบลของบีเนาะถ้าถ้าเอิ้นภาษาไทยเขาก็เอิ้นว่าตำบลเนาะจ้ะเนาะกะประมาณนี้เนาะถ้าขี่ไปทางนี้อีกหน่อยเดียวก็สิเป็นแบบเทสโก้นะจ๊ะเทสโก้เทสโก้อยู่นี่กะบ้านเฮาก็เอิ้นว่าโลตัสเนาะจ้ะเนาะกะสิประมาณนี้นะคะบ่บ่ไกลจากบ้านบีเลยค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นโรงเรียนแล้วสิให้เบิ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะค่ะ โรงเรียนของอ่าน่าจะเป็นของประถมเนาะจ๊ะเนาะประมาณนี้เลยค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีดีมื้อนี้มีลมแต่ว่าบ่ได้หนาวแรงนะจ๊ะสิบสององศาเนาะมื้อนี้เนาะก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ย ถึงบ้านแล้วค่ะไอ้ทอมลงรถละฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งอีหลีเราสิถือถุงไปกันเด้อเราสิพาไปปอกเบิ่งค่ะว่าว้าว สายหลุด แต่สิพาไปเปิดเบิ่งเอ้ยไปปอกเบิ่งนะจ๊ะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ค่ะบรรยากาศอยู่อังกฤษของวันนี้นะคะ หน้ากับมันบาน ซิวก็ขึ้นโอ้ยทำงานเป็นอีหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวไปดูแกะให้เบิ่งบิสิปอกให้เบิ่งเนาะว่าเพชร ว่ามันเป็นจังไสเนาะลิ้นรั่ว เห็นไหม แล้วแต่คนถนัดเด้อ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ขาวๆอืม
Don't you want to watch this? Do you want to watch me
ปอกเอาขนๆมันออกนะจ๊ะเนาะ
Do you want to video five minutes?
จ้าแป๊บนึงที่รักแป๊บนึงค่ะ ออกมาแล้วเนาะแบ่งเครื่องกับไอทอมถ้าอันนี้ถ้าจิ้มลงไปในเกลือนะมันจะแสบกว่านะจ๊ะเนาะ อืม โอเคไหม ตอนนี้เป็นช่วงที่ว่าเขาจะเอามาใส่ถุงกันเนาะ นี่ไง
That's one.
นี่นะคะถ้าเสร็จแล้วเขาก็สิเอาไปมัดเนาะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้มันก็จะเย็นกว่าเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ไปแกะแล้ว Like one day a bag ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้นะคะถุงหนึ่งอ่ะทุกคนจ๋าถุงหนึ่งพอดีกินได้มือหนึ่งเนาะ นั่งกินเป่าปอกินไปได้สองชั่วโมงแล้วจ้ะเนาะแซ่บเด้ อันนี้ก็ได้นะจะได้ประมาณสามสี่ห้ามืออยู่เด้อ One more bag.
They're nicer, say they're nicer when you leave them in the fridge.
Yeah, I say that.
อันนี้เทคนิคการกินนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าสมมติว่าเราเอาไว้ในอ่าตู้เย็นเนาะไว้ว่าคืนนึงก็ได้เนาะแบบว่าให้มันเย็นๆเสียมันสิความรู้สึกคือมันสิกรอบแล้วก็หวานกว่าเนาะจ๊ะเนาะ กะนี่แหละค่ะเทคนิคที่ว่าเรากินกันเนาะ
Mm.
ค่ะทุกคนจ๋าที่จะให้เบิ่งอันนี้ของเอามาจากจากจีนเนาะ กะสิลูกกะสิใหญ่กว่าเนาะจ้ะอันเนี้ยแต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้วเนาะเพราะว่ามันเหี่ยวกว่าสิมาฮอดพี่มันก็โดนเติบแล้วจ้ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้โอ้